ที่เนี่ยใช้ทั้งเครื่องแท้ช็อตแท้ที่สำคัญคือเราได้ทำกับคุณหมอที่มีประสบการณ์โดยตรง สวัสดีค่ะส้มนะคะ วันนี้อยู่ที่ TheWishClinic คุณหมออ้อค่ะ
เคยทำ Thermage FLX มาก่อนไหมคะ แล้วก็ทำไมรอบนี้ถึงเลือกมาทำที่ The Wish
จริงๆ เคยทำมาก่อนค่ะ ครั้งแรกก็ทำกับคุณหมออ้อนี่แหละค่ะ แล้วก่อนที่เราจะทำครั้งแรกเลยอะส้มอะหาข้อมูลว่าทำที่ไหนดี เครื่องที่ไหนแท้ จนมาเจอคุณหมออ้อเนี่ยแหละค่ะ เราก็เห็นว่าคุณหมออ้ออะเขาเป็นเทรนเนอร์ของ Thermage FLX ประเทศไทยด้วย
เจ็บไหมคะ Thermage FLX
คือตอนแรกอะกังวลมากก่อนจะทำทุกคนก็จะมีความกลัวเนาะเพราะว่ากลัวเจ็บแต่พอมาทำจริงๆแล้วอะไม่เจ็บเลยแล้วก็รู้สึกแค่อุ่นๆบางคนอาจจะให้ความเจ็บเล็กน้อยถามว่ามันไม่เจ็บเลยขนาดนั้นไหมมันมันก็ไม่ใช่มันก็เจ็บได้นิดหน่อยค่ะ
ทำไมถึงกล้ากลับมาทำ Thermage FLX กับที่นี่อีกครั้งคะ
อันดับแรกเลยที่กลับมาซ้ำอีกเพราะว่าเห็นผลชัดเจนค่ะทำไปอะเพื่อนๆหรือใครทุกคนจะบอกว่าหน้าเราอะยุบซึ่งมันเป็นปัญหาที่เรามีมานานแล้วแล้วมันดีขึ้นเราก็เลยชอบที่สำคัญคือเราได้ทำกับหมอที่เป็นเทรนเนอร์ของ Thermage FLX โดยตรงเราก็เลยตัดสินใจที่กลับมาทำที่นี่อีกค่ะ
อยากบอกอะไรหรือว่าอยากแนะนำอะไรกับคนที่กำลังสนใจทำ Thermage FLX
คือถ้าอยากจะทำ Thermage จริงๆอะค่ะก็ไม่อยากให้ดูที่ราคาอยากให้ดูด้วยว่าแต่ละที่อะใช้เครื่องแท้ไหมช็อตแท้ไหมแล้วที่เนี่ยใช้ทั้งเครื่องแท้ช็อตแท้แถมไม่ได้บวกราคาเพิ่มค่ะที่สำคัญคือเราได้ทำกับคุณหมอที่มีประสบการณ์โดยตรงแล้วก็เป็นคุณหมอที่เป็นเทรนเนอร์ของทางบริษัทจริงๆอะก็เลยตัดสินใจง่ายมากในการกลับมาทำอีกแล้วส้มก็เลือกทำที่นี่ค่ะ TheWishClinic คุณหมออ้อค่ะ